สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เจอกับคุณครูเดียนะคะ คุณครูเดียจะสอนนักเรียนในเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เรามาดูว่าคำควบกล้ำคืออะไรใช้ยังไงนะคะ มีกี่ประเภท แล้วแยกยังไงนะคะ พอคุณครูอธิบายเสร็จปุ๊บคุณครูก็จะพานักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ คำควบกล้ำคืออะไรนะคะคำควบกล้ำหมายถึงพยัญชนะต้น2ตัวประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะ เรามาดูกันว่าคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นกี่ประเภท คำควบกล้ำแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนคำควบกล้ำแท้คืออะไร ต่างจากควบไม่แท้อย่างไร คำควบกล้ำแท้นะคะหมายถึง พยัญชนะ2ตัวนะคะที่มีรอเรือลอลิงวอแหวนประสมอยู่นะคะ แล้วจะอ่านออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวนะคะเช่นคำว่าเปลี่ยนนะคะเด็กๆสังเกตวิธีการอ่านออกเสียงของคุณครูเดียนะคะคุณครูเดียจะอ่านคำว่าเปลี่ยน โดยการประสม ปอปาและลอลิง ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะควบเข้าด้วยกันนะคะจึงอ่านว่าเปลี่ยนนะคะคำต่อไป ครบ ปรับปรุง ขรุขระ ครอบครัว ตรากตรำ พร้อมเพรียง กลมเกลียว กว้างขวาง พลาดพลั้ง ผลีผลาม ความ กล้วย เป็นต้นนะคะพอเด็กๆรู้จักคำควบกล้ำแท้แล้วนะคะคุณครูเดียก็จะพาไปฝึกทำแบบฝึกทักษะหน้า 37 นะคะเด็กๆสามารถเอาแบบฝึกทักษะหน้า 37 นะคะในข้อ 3 ขึ้นมาเลยนะคะคุณครูเดียจะพาลอง คิดลองเขียนดูนะคะ ข้อ 3 นี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆหาคำที่ควบกับรอเรือลอลิงวอแหวนตามที่กำหนดแล้วฝึกอ่านนะคะคำที่เขากำหนดมาให้เราก็ได้แก่กรอควบกันครอ ปรอ พลอ ผลอ ปลอ กวและขวนะคะเรามาดูที่ข้อแรกนะคะกรอควบกันนะคะก็ได้แก่คำว่า กรอบ กรม กราบ ต่อไปคอรอค่ะ โครมคราม ครอบครัว ครบครัน ปร ปราบปราม ปรับปรุง เปรี้ยว พร พลาย เพลง เพลิน ผอลอ ผลัก ผลัด โผล่ ปลอ ได้แก่คำว่า ปลวก ปลาย เปล่ง กว ได้แก่คำว่า กวาด เวียน กว้าง นะคะ สุดท้าย ขอว ได้แก่คำว่า ขวา แขวน และขวัญ นะคะ ต่อไปเรามาดู คำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้คืออะไร คือพยัญชนะที่มีตัวรอควบอยู่ แต่ออกเสียงเหมือนพยัญชนะเดียว จะออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ซึ่งคำควบกล้ำไม่แท้นี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ได้แก่ประเภทที่ 2.1 นะคะ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า รูปรอเรือไม่ออกเสียงรอนะคะ เช่นคำว่า จริง เราอ่านว่าจริงนะคะ แต่เวลาเขียนเราเขียนจอรออีกงอจริง ไม่อ่านออกเสียงว่าจริงนะคะ อ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะต้นตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ได้แก่คำว่าจริง ศรัทธา เสริม สร้าง เศร้า เป็นต้นนะคะ ต่อไปประเภทที่2ของคำควบกล้ำไม่แท้ก็ได้แก่ ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองรูปนะคะ เป็นพยัญชนะต้นตัวอื่น ได้แก่ทรออกเสียงเป็นซอนั่นเองค่ะ เช่นคำว่าซับนะคะ เราจะไม่อ่านคำว่าทรับนะคะ เราควบทรอเป็นซอนะคะ ซับอ่านว่าซับ ทรงอ่านว่าทรง ทรายอ่านว่าทราย ทราบอ่านว่าทราบ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อ 4 ของหน้า 37 นะคะ นักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วเขียนตอบได้นะคะ อันนี้เป็นบทกลอนที่คุณครูเดียยกมานะคะ ควบกล้ำไม่แท้นะคะ สวดทรง ซาบซามทราย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัดซี อินทรีมี เสิร์ชนนทรี พุทธาเพลา สวงไซ ซับแทรกวัด โสมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอ เหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ นะคะ แบบฝึกหน้า 37 ข้อ 4 ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำควบกล้ำต่อไปนี้นะคะ เสริมสร้างอ่านว่าเสริมสร้าง ส่างเศร้าอ่านว่าส่างเศร้า สะสร้อยอ่านว่าสะสร้อย เสสวนอ่านว่าเสสวน จิงไซอ่านว่าจิงไซ สุดโทมอ่านว่าสุดโทม สวดทรงอ่านว่าสวดทรง และทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สินนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถหยุดวิดีโอเพื่อเขียนลงไปได้นะคะสำหรับในคลิปนี้คุณครูเดียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆเจอกันคลิปหน้านะคะ แบบฝึกทักษะหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ